สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมป๋าดาก Official ในวันจันทร์ ที่ เท่าไหร่ วันที่สิบหรือเปล่า นะครับ ก็ สายๆหน่อย ก็ทักทายเพื่อน ทักทายกันครับทักทายกัน ในวันที่ยัง ไม่ได้ไปทำงานนะครับในวันที่ยังไม่ไปทำงาน แล้วก็ ยังรอ สถานการณ์อยู่นะครับเพราะว่า ฝั่ง นายจ้างซึ่งเป็นชาว ญี่ปุ่นก็ยังไม่กลับเข้าประเทศ ได้ยินว่าประมาณน่าจะประมาณเดือนนี่แหละ หรือเดือนหน้ายังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้วันนี้เราก็ ไปเดินออกกำลังเหมือนเดิม นะครับเมื่อวานนี้ ไม่ได้มาเดินเพราะว่า เอ่อ ไปรับวัคซีนเข็มที่สองมา ไม่ใช่วันเมื่อวานเนี่ย วันเสาร์ เออวันเสาร์วันเสาร์ไปรับวัคซีนเข็มที่สองมา ซึ่งก็ ไม่มีอาการอะไร แค่ รู้สึก เจ็บนิดๆตรงรอยรอยเข็มแค่นั้นเอง นะครับ วันนี้เราก็ออกมาเดิน เพื่อที่จะ เรียก กำลังเรียกความเชื่อมั่นตัวเองกลับคืนมานะครับ นานแล้วที่ป๋าดาไม่ได้ถ่ายทอดสดเปิดไม่ได้อัดคลิประหว่างเดินออกจากบ้าน ไป เดินออกกำลังกาย ก็ วันนี้ถือโอกาสทักทาย ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ในช่องป๋าดาก Official นะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบนอก เหมือนเดิมนะครับ ในการเดินออกกำลังกายหน้าหมู่บ้าน ก็เดินออกมาสัก เอ๊ะวันนี้ทำไมรู้สึกเหนื่อยเร็วจัง หัวใจเต้นร้อยสิบเอ็ด ยังไม่เข้าที่ยังไม่ปกติ อืมวันนี้รู้สึกเหนื่อยเร็ว การเต้นอัตราการเต้นหัวใจร้อยสิบเอ็ด ตามนาฬิกานี้ สวัสดีครับ ตามนาฬิกานี้ อัตราการเต้นหัวใจบอกว่า เอ่อ ร้อยสิบเอ็ด ก็ หัวใจเต้นเร็วขึ้น สูบฉีดเลือดมากขึ้นเพื่อที่จะรองรับในการเดินออกกำลังกายหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราจะ สลับให้ดู กล้องหน้ากล้องหลังสลับกันไปนะครับกล้องหน้ากล้องหลังสลับกันไป คู่นะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องหน้า ก็จะถ่ายเห็นว่า ใกล้ๆหมู่บ้านนี้ก็จะมีบริษัทห้างร้าน นะครับบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทอย่างที่เห็น นะครับ ข้างในโน่นก็เยอะ นะครับ ส่วนตรงข้ามนี่ก็จะเป็น เอ่อ บ้าน ครับ ก็จะเป็นบริษัทห้างร้าน มี ปั๊มน้ำมัน เพื่อนบ้าน อยากได้มาซื้อเอาครับ เขาขายอยู่ นี่ เยอะแยะอยากได้มาซื้อเอา มือสองก็มี ตามเงิน นะครับใครเงินเยอะก็ซื้อของใหญ่ใครเงินน้อยก็ซื้อของเล็ก ตามอัตภาพ นะครับ ก็จะเป็น ใกล้ๆข้างหน้าโน้น ปั๊มน้ำมันเยอะครับ อย่างที่เห็น มุ่งตรงไปทางมีนบุรีนะครับตรงไปนี้ไปมีนบุรี ตรงไปนี้ไปมีนบุรี น้ำมันก็ไม่รู้เป็นไร เศรษฐกิจก็ไม่ดีน้ำมันก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเป็นอะไรกันหมาก็ไม่รู้ บ่นหน่อยนึง แจ้เต็งดูดิ น้ำมัน เศรษฐกิจก็ไม่ดี อะไรก็ไม่ดี ดีอยู่อย่างเดียวราคาน้ำมัน นะครับ ดีอยู่อย่างเดียวราคาน้ำมัน ขึ้นเอาขึ้นเอาอย่างอื่นไม่ได้ขึ้นเลย เป็นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ นะครับ ขอบนหน่อยหนึ่ง นี่เราก็ เดินผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็นร้านขาย เอ่อ ดอกไม้ครับขายต้นไม้ดอกไม้ ขายต้นไม้ดอกไม้ สวยงาม ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ ใครต้องการเชิญได้ บริเวณถนนร่มเกล้า ตรงนี้ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ อ่านเอาครับ แอร์บัส เฮลิคอปเตอร์เมื่อวานก็มาลงอยู่ศูนย์ซ่อม น่าจะเป็นศูนย์ซ่อมครับ น่าจะเป็นศูนย์ซ่อมของ แอร์บัส ซ่อมแอร์บัส นะครับ ตรงนี้น้องๆเขาก็จะส่ง อุปกรณ์การปลูกเพาะต้นไม้ ครับไม้ดอกไม้ประดับแถวๆนี้ก็เยอะครับแต่ว่า ร้านยังไม่เปิด ร้านยังไม่เปิด นะครับแต่ก็ มองเห็นได้อยู่ข้างใน นะครับมองเห็นได้อยู่ข้างใน ก็ พอสมควรอยู่ ก็ มีสวยงาม ตามท้องเรื่อง เกี่ยวกับ ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ บริเวณนี้ถนนร่มเกล้าใครสนใจเชิญครับ ถนนร่มเกล้ามีนบุรี ก็ กล้วยไม้ ไม้ดอกประดับไม้ดอกไม้ประดับ หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราเอาเป็นว่าเรา ค่อย เอ่อ เจอกันอีกรอบช่วงนี้ขอ เดินออกกำลังกาย ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ได้เจอกันอีกรอบ ขอเดินสปีดออกกำลังกาย ให้พอสมควร นี่นะครับ ทุกครับ แล้วเราก็เดินผ่าน สองกิโลมาเรียบร้อยนะครับสองกิโล สองกิโลเอ่อสองร้อย สองร้อย สองร้อยสามเมตรนะครับ สองกิโลสองร้อยเมตรนะครับสองกิโลสองร้อยเมตร เราก็เดินผ่านมาเรียบร้อยแล้ว เดินระยะทางการเดินอีกก็ ต่อจากนี้เราก็จะเดินไป ที่ ร้านกาแฟไปซื้อกาแฟ นะครับกินที่บ้าน ซื้อกาแฟ ช้าๆรถก็ค่อนข้างเริ่มจะเยอะแล้วครับ ทุกคนก็เริ่มออกเพื่อที่จะทำงานทำการเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หาอยู่หากินกันตาม อาชีพของใครของมันนะครับ ตามอาชีพของใครของมันก็ถือว่าเป็นสิ่ง สวยงาม ครับผ่านมาก็ ซบเซาไปพักหนึ่ง เนื่องจากสถานการณ์ เอ่อ อะไรอ่ะเขาเรียก ล็อกดาวน์ ประชาชนก็ หน้าดำหมองคล้ำกันครับเพราะว่า ไม่ได้ทำงาน ตอนนี้ก็เริ่มออกทำงานทำการกัน ก็ดีใจด้วยครับก็ดีใจด้วยทุกคนที่ยังมีงานทำอยู่ นะครับก็ดีใจด้วยทุกคนที่ยังมีงานทำ ได้แล้วครับสิ่งที่เราต้องการ นั่นก็คือ กาแฟ ออนคอฟฟี่ ติดกันทั้งบ้าน ยี่ห้อนี้ เขาดีจริงๆนะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วกาแฟพร้อมน้ำหวานหนึ่งขวด อันนี้ก็จะเป็น แม่ค้าไก่ย่างในหมู่บ้านนะครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้เห็นก็ช่วยอุดหนุนด้วยก็แล้วกัน แต่อย่าอุดหนุนเยอะนะเพราะเขารวยแล้ว นี่นะครับ แม่ค้าไก่ย่างในหมู่บ้าน ก็ช่วยอุดหนุนหน่อยแล้วกันใครเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนี้ นะครับ แล้วเราก็จะเดินทางเราก็จะเดินกลับ กลับบ้าน ตอนนี้ก็เท่าไหร่เนี่ย สองกิโลเจ็ดร้อย สองกิโลเจ็ดร้อยเมตร นะครับสองกิโลเจ็ดร้อยเมตร คิดว่าเข้าถึงบ้านก็น่าจะประมาณสัก เอ่อ สามกิโล สามกิโลนิดหน่อย ก็ถือว่า โอเคแล้วครับสำหรับวันนี้ สามกิโลนิดหน่อยก็ สวยงาม ภารกิจประจำวันก็จะประมาณนี้แหละครับคือก็ไม่ได้ลงคลิป ลงอะไร ให้ชมกันบ่อยๆนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปลงอะไรให้ชมกันบ่อยๆนานๆก็ จะลงที นะครับ นานๆก็จะลงที สำหรับคลิป การ เดินออก กำลังกาย นะครับ ก็ ระแวดระวังหน่อยนึงเพราะว่า รถค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ ไม่ได้หรอก ก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระศิวลี ให้กราบไหว้ เคารพบูชา นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ ขอ จบคลิปกัน บริเวณตรงที่ ถนนร่มเกล้า มีนบุรี ลาดกระบังสุวรรณภูมินะครับ วันนี้เราขอปิดคลิป ตรงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วกันนะครับ ขอจบคลิปตรงนี้ก็แล้วกันนะครับขอจบคลิปตรงนี้ก็แล้วกัน สำหรับใครที่เข้ามาชมในช่องป๋าดากฟอร์จูเนอร์นะครับก็โอ้ขอโทษครับป๋าดาก Official ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจ ให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ